สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนป สอง เจอกันอีกแล้ว วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเจอกันวันจันทร์เหมือนกัน เราเรียนในเรื่องของอ่าอักษรสามหมู่ใช่ไหม วันนี้นะคะครูโบจะมาทบทวนเรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะเออมันเกะกะมากเลยอ่ะ ได้ได้ได้ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดู ในหนังสือเนี่ยเราจะเริ่มเรียนที่มาตรากอกานะคะ แต่วันนี้ครูโบจะทบทวนทั้งหมดก่อนเลยเพื่อที่ย้ำความรู้เดิมของนักเรียนนะคะ อ่ะเราเริ่มที่มาตรากอกา ก่อน เดี๋ยวอันนี้เขียนแบบสอนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครูโบจะเขียนสวยๆไว้ให้นักเรียนจดลงในสมุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาตรากอกา หมายถึงคำทุกคำ ที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดนักเรียนเรียนมาแล้วตอนป หนึ่ง นะคะเรียนหมดทุกมาตราเลยนะคะมาตราต่อไปมาตรากงหมายถึงคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดจำได้ไหมคะ มาตรากลม หมายถึงคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด มาตราเกยหมายถึงคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ มาตราเกล หมายถึงคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด อันนี้จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวตรงตัวตรงรูปของมันนะคะไม่ยาก ต่อมานักเรียนมาดูมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดหลายตัวเริ่มจากมาตรากกก่อนมาตรากกตัวมันเองคือกอไก่ ตัวมันเองนะคะคือกอไก่แบบตรงรูปคือกอไก่ต่อมาเรายังจะมีพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนมีกอไก่เป็นตัวสะกดอีกได้แก่ขอไข่ คอควายและคอระฆังจำได้ไหมไก่ไข่ควายคอระฆังตีดังกังวานจำได้ไหมคะอ้าวต่อไป มาตรากบ มาตรากบนะคะหมายถึงคำที่มีตัวมันเองคือบอใบไม้เป็นตัวสะกดมีบอใบไม้ต้องมีปอปลา พอพานฟอฟันและพอสำเภาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นห้าตัวนะคะต่อไปมาตรากล มาตรากลตัวมันเองคือนอหนู มีนอหนูต้องมีใคร มีนอเนนมีนอเนนต้องมีแม่นอเนนคือยอหญิง รอเรือลอลิงและลอจุลา มาตราสุดท้ายที่มีตัวสะกดมากที่สุดเลยคือมาตรากฎนะคะ มาตรากฎตัวมันเองคือ ดอเด็ก มีดอเด็กต้องมีดอชะดา ตอเต่า ตอปะตัก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ถอฐาน ถอถุง ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง เดี๋ยวก่อน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ ครบไหมสิบหกตัว สอง สี่ หก เจ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครบ มาตรากฎนะคะ เป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุด สิบหก ตัวนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูวันนี้ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในเรื่องของมาตรากอกาก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวครูโบจะจดให้ใหม่ แล้วให้นักเรียนจดลงในสมุดเป็นงานที่สองนะคะ ต่อจากครั้งที่แล้ว ทีนี้นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาเลย เปิดที่มาตรากอกานะคะ หน้าสิบสอง เปิดหรือยังเอ่ย อ้าว เปิดแล้วนักเรียนมาฝึกอ่านคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ข้อหนึ่งก่อนนะคะ เปิดหนังสือหรือยัง อ่ะ ดู พร้อมนะคะ นั่งตัวตรง นิ้ว ชี้เลย ชี้อ่านเลยนะคะ พอดี สีดำ น้ำปลา ท่าเรือ เยื่อใย ใจเสาะ เหาะไป ไมตรี ปีใหม่ ไร่นา หน้าที่ ขี้เถ้า เจ้าป่า อายุ บุรี ตะปู หนูนา น่าอยู่ หรูหรา สาคู พะโล้ โอ้เอ เวที ยี่โถ โรตี ราชินี ปีมะเมีย เสียสละ จระเข้ พาหนะ อ่ะจบแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนระบายสีลูกโป่ง ที่มีมาตรากอกานะคะ คำไหนไม่มีตัวสะกดให้นักเรียนระบายสีเลย อ้าว เรามาดูพร้อมกัน เดี๋ยวครูโบลบตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อน นั่งสารครูเก๋ เดินก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> น่ารัก อ่ะ เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจดให้ใหม่ ปึ๊บ เป็นไงอยู่บ้านเหงาไหมอยากมาโรงเรียนยัง เหงาเนาะคุณครูก็เหงาแล้วอยากเจอเด็กๆแล้ว คิดถึงละ อ่ะ นักเรียนมาดูข้อที่สองนะคะให้นักเรียนระบายสีลูกโป่งที่มีคำในมาตรากอกานะคะเรามาดูทีละคำคำแรกคำว่าดาว ดาวนะคะดออาวอดาว ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะเพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราเกิลต่อไปปออูปูใช่หรือไม่ใช่ ใช่นะคะไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปทะเลทออะทะลอเอเลใช่หรือไม่ใช่ ใช่ ต่อไปนะคะบัวบออัวบัวหลายคนจะสับสนคำนี้ บออัวบัวเราไม่ได้มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะวอแหวนเป็นส่วนหนึ่งของสระอัว ดังนั้นคำว่าบัวไม่มีตัวสะกดนะคะใช่ ต่อไปหออัวหัวก็เช่นเดียวกันนะคะไม่มีตัวสะกด ตออาตาไม่มีตัวสะกดนะคะปอลออาปลาไม่มีตัวสะกดนะคะลอลิงเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองต่อไปตอแองอแตง ใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่นะคะมีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากง ต่อไปกอไอไก่ไม้เอกไก่ใช่ไหมคะใช่ไม่มีตัวสะกดขอไอไข่ไม้เอกไข่ ใช่ไหมคะใช่สระไอไม่มีตัวสะกดอยู่แล้วอยู่ในมาตรากอกาทั้งสิ้นเลย นกเขา นกเขามันไปมีตัวสะกดตรงนกนะคะเพราะฉะนั้นคำนี้ไม่ใช่ หนูหอนออูหนูไม่มีตัวสะกดมีพยัญชนะต้นสองตัวคำนี้ใช่ ต่อไปแมวมอแอวอแมวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดไม่ใช่นะคะต่อไปคำว่า ตะกร้า ตะกร้าไม่มีตัวสะกดทั้งตะและกร้านะคะคำนี้เป็นมาตรากอกา สุดท้ายคือคำว่า คำว่ากา นี่กออากา กออากาง่ายๆคำนี้ใช่หรือไม่ใช่อ้าวตัดสินใจเอาเองนะคะคำนี้ให้นักเรียนเลือกเอง ระบายหรือไม่ระบายอ้าวเลือกเองตัดสินใจเองนะคะ ต่อไป ดูข้อที่สามให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากอกาให้เป็นคำที่มีความหมายแล้วฝึกอ่าน อ่ะ เสร็จหรือยังตรงนี้เอาให้เวลานับหนึ่งถึงสิบเอาดินสอติ๊กไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวระบายสีที่หลังลูก หนึ่ง ถึงสิบอ่ะโอเคลบนะ ต่อไปนักเรียนมาดูข้อที่สาม ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากอกาให้มีความหมายนะคะคุณครูอ่านไปแล้วหนึ่งรอบเสื้ออะไร ที่นำคำมาตรากอกามาเติมเสื้ออะไรการ์ตูน เสื้อ เสื้ออะไรอยู่ในมาตรากอกา เสื้อ เสื้อ ขอบคุณสำหรับเสียงตอบนะคะเดี๋ยวจะตีพ่อมันเนาะ เสื้อผ้าไม่ได้เตรียมตัวก่อนเนาะตกใจตอบเนาะเตตกใจไม่ตอบเนาะอ้าวเสื้อผ้า เสื้อผ้าคำว่าผ้าอยู่ในมาตรากอกานะคะไม่มีตัวสะกดนะ อันนี้ทำเองได้ไหม ทำเองได้ปะ ทำเองได้นะเดี๋ยวค่อยมาตรวจนะคะอ่านักเรียนดูต่อไปหัวอะไรหัวใจหัวหน้าหัวเข่าได้หมดเลยน้ำใจน้ำตาน้ำยาน้ำใส ได้หมดเลยนะคะไฟฟ้าไฟป่าไฟไหม้ ไหว้ครูไหว้เจ้า ไหว้พ่อไหว้แม่ ได้หมดเลยเอาลองคิดมานะคะให้ทำเองข้อที่สามข้อที่สี่ก็เช่นเดียวกันให้นักเรียนเขียนคำจากภาพ ภาพคำที่นำมาเขียนต้องเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกาคือไม่มีตัวสะกดนะคะ ภาพแรกคือหม้อหอมอหมอไม่โทหม้อเมื่อมีพยัญชนะต้นสองตัววรรณยุกต์จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะกระทะ รูปที่สามคือมะไฟ รูปที่สี่คือถั่วและ รูปสุดท้ายคือมะเขือนะคะอ้าวต่อไปดูหน้าต่อไปเลย คุณครูไม่ชอบสอนแบบนี้มันไม่มีเด็กตอบ ครูหยกก็ไม่ช่วยตอบ อ่ะดูข้อที่ห้าให้นักเรียนรวบรวมชื่อสัตว์ ที่อยู่ในมาตรากอกาให้ได้มากที่สุดมีสัตว์อะไรบ้างนะ ที่เขียนแล้วไม่มีตัวสะกดนะคะไก่ปลาหมาหมู งูปู หนู ชะนีหมีกระแต วัวม้า เสือ เป็นต้นนะคะโลมาได้แต่วาฬไม่ได้วาฬมีตัวสะกดนะคะ ต่อไปข้อที่หกให้นักเรียนคัดลายมือ ด้วยคำต่อไปเนี้ยสองครั้ง มีคำมาให้แล้วก็มีเส้นมาให้นักเรียนนะคะเวลาคัดลายมือหัวกลมตัวตรง เวลานักเรียนนั่งนักเรียนนั่งให้ถนัดลูกเวลาจะคัดลายมือมือมีสองมือมือหนึ่งจับดินสออีกมือหนึ่งมาช่วยจับ หนังสือเอาไว้นะคะกระดาษมันจะได้ไม่ยู่ไปยี่มานะ สุดท้ายเราจะมาสรุปความเข้าใจ ในมาตรากอกาด้วยกันอ่ะ ลักษณะคำ จะประกอบไปด้วยลักษณะคำนะคะ ลักษณะคำแล้วก็ตัวอย่างคำ แบบนี้เหมือนในหนังสือนักเรียนไหม เขาให้คำว่าไม่มีมา อ่าไม่มีลักษณะของคำมาตรากอกาคือไม่มีอะไรคะ ไม่มีตัวสะกด ลักษณะของคำก็คือ มีทั้งประสม สระเสียง เสียงอะไรบ้าง เสียงสั้น และสระ เสียง ยาว แล้วก็ตัวอย่างคำนักเรียนก็ยกตัวอย่างมาให้คุณครูสองคำ นี่สองคำยกตัวอย่างให้คุณครูด้วยนะคะ ยกตัวอย่างคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะสำหรับแบบฝึกหัดวันนี้ฝากในเรื่องของมาตรากอกานะแล้วเดี๋ยวครูโบจะจดอันนี้ให้ใหม่ให้นักเรียนลอกลงสมุดด้วยนักเรียนมีเวลาทำเนี่ย ห้าวันเนี่ย นะคะแล้วก็สัปดาห์หน้า ไม่แน่ใจว่าวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ย พอถึงเวลานั้นแล้วอ่ะโรงเรียนจะเปิดได้จริงๆไหมเพราะว่าวันนี้ที่คุณครูอัด อัดวิดีโอเนี่ยมันมันวันที่เท่าไหร่ครูหยกวันนี้ วันนี้เพิ่งวันที่ห้าพฤษภาเองนะคะแต่ว่าวิดีโอจะไปออกวันที่ยี่สิบสี่ เพื่อให้นักเรียนเรียนออนไลน์แล้วครูไม่แน่ใจว่าวันที่หนึ่งเปิดได้ไหมถ้าเปิดได้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะถ้าเปิดไม่ได้เจอกันแบบนี้อีกฝากทำด้วยนักเรียนขยันอ่านหนังสือนิดนึงนะคะภาษาไทยไม่ได้ยาก ฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ